ก็ไม่รู้เวลาเรียนไง
ชาโค ชาโค
เวลาเรียนพิเศษเราโน้ตบุ๊กไง
ชาโคจ๋า อันยอง อันยองอันเชโยชาโค
ทำหล่อด้วยนะ ทำหล่อด้วยนะมึงแอคจังวะไอโค
โอ้ขนสวยนะเนี่ยเราอะ
สีเขาสวยขนาด
ขนสวยนะเนี่ยโหเฮ้ยแต่กล้องกู
กล้องมึงยังหง่อมอะนะ
iPhone ถ้าเกิดว่าถ่ายแบบไอเนี้ยขนชัดเลยหุยน้ำเงิน เขียวสวยงามเลยชาโคสวยมากเลยลูก
เขาเป็นคนรูปหล่อนะเนี่ยชาโค
เออพูดผิดต้องบอกว่าชาโคหล่อมากเลยจ้า ชาโคหล่อเลย อือหือ
เขามีแฟนคลับนะ
มุมไหนก็ได้ มีแฟนเหรอ
ก็ลูกค้าเวลามาซื้อของกูก็จะชอบ
อื
เรียกเขา
ม
บางคนก็มาจอดดู
ชาโค
ลูกเขาชอบแวะดู
อันยองอันเซโย ไปลง TikTok กันเนาะถึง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  อันยองต้องให้เพื่อนสาวมาเล่นด้วยเนาะแล้วถ้าร้องงึ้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 งเกาคางกันเนาะ อ๋อเหรอเนี่ยเราอะไม่ธรรมดานะชาโค
แม่กูเขาก็เข้าใจสุดส่วนแม่มันแม่นะเนี่ย
โอ้ยขนมันแบบว่านี่คืออาบน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย
โทรไปหายา อาบแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์อาบน้ำอาบสมุนไพรมาปู
โอ้โห อ๋อ
เป็นไงกูอาบไปเอง
โอ้โห นี่คือเล่นกล้องหรืออะไรเนี่ย หรือว่าคันจริง
คัน
อืม ชาโคพี่ไปแล้วนะจ๊ะ
ขนมันยังขึ้นไม่หมดนะขนมันยังสะบัด
อันยองอันเซโยไปแล้วเด้อ
แล้วไปไหนไปบ้านแม่เบ้นกัน
ใช่จ้ะ ชาโค อันยอง เมื่อกี้นึกว่าตัวตรงนั้นเรียกก็เลยทำเสียงกุ๊กกุ๊กไป ไม่นึกว่าเป็นเสียงชาโค ชาโคร้องดิ เออ